นะครับแต่ทีนี้มันก็จะต้องต่อเนื่องนะครับมา ยังจังหวัดต่างๆนะครับว่าจะต้องมาทุกจังหวัดเนี่ยมีมาตรการ เหมือนกันแล้วก็มีความสอดคล้องกันเนี่ยก็จะทำให้สะดวกขึ้นแล้วก็เป็นการระงับยับยั้งการ แพร่กระจายของโรคไปสู่เข้าสู่ระบบการรักษานะครับ ส่วน ผู้ติดโรครายใหม่ไม่มีนะครับว่า จังหวัด สุพรรณบุรีเนี่ยเราจะมีมติมือนะครับเรื่องใด ดำเนินการเป็นการชั่วคราวนะครับเรื่องใดเป็นในแต่ละเรื่องนะครับก็คงจะได้ นำหารือกันในที่ประชุมสาธารณสุขนะครับได้กรุณา ทั้งในส่วนสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับเพื่อเราจะได้ มาพิจารณาร่วมกัน
เปิดเอกสารที่เป็นวาระการประชุมนะครับ เพื่อจะได้นำเสนอผ่านเอกสารก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ภายในสองประการก็คือมาตรการป้องกันหรือสกัดกั้นการนำเชื้อเข้าประเทศแล้วก็การยับมีมาตรการเร่งรัดดำเนินการก็จะขออนุญาตนำทั้งสองกิจกรรมหรือข้อ
จริงแล้วมติครม.มีอยู่สิบสี่ข้อนะครับแต่ว่าทางมหาดไทยเนี่ยมาเพิ่มอีกข้อหนึ่งคือข้อสิบห้าข้อสุดท้าย
ตามพรบสิบสี่วันนะครับอันนี้ก็จะไปมุ่งเน้นตรงในส่วนที่เป็น พื้นที่ที่เป็นทางครับ หรือบุคคลอื่นที่เดินทางมาจากประเทศที่มีกลุ่มเสี่ยงนะครับตอนนี้ก็ได้ดำเนินการมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับตามพรบในระดับอำเภอตำบลแล้วก็ในการกักตัวนะครับ สามจุดสี่ ให้เตรียมความพร้อมสถานที่รองรับซึ่งก็ได้นำนะครับผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับก็จะให้พิจารณาที่อื่น
ทางโรงพยาบาลแต่ละโรงเนี่ย โอเคไหมที่ว่าถ้าบ้านไม่ได้ต้องไปโรง
ทางทางอำเภออู่ทอง ยกตัวอย่างทางอำเภออู่ทองเนี่ยก็คุยกันเมื่อวานเมื่อวานตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วประชุมกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั้ง
กำลังพลนะครับ ที่จะต้องนำมาส่งตัวที่
ก่อนหน้านี้นะครับ คือเราจะต้องไปตามหาตัวคนที่เขา สัม
เรื่องการจัดตั้ง หน่วย หน่วยปฏิบัติการควบคุมโรค ในเจ้าพนักงานควบคุมโรคแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะให้ทางอำเภอเนี่ย ลงไป
ก็ร่วมกับที่ท่านอำเภอระบายบางบัวนะครับท่านสุขุมให้ประชาชนในเขตของช้างนะครับได้ ให้ความนะครับก็ใช้ ที่ทางประชาก็ นะครับ ขอเน้นย้ำเรื่องของการป้องกัน นะครับ เก้าครับซึ่งอาจจะ มาในพื้นที่ ก็ ฝากเรื่องของการดูแล นะครับสุขภาพ นะครับ ของแต่ละเราสามารถเข้าใจกันได้นะครับแต่ว่าในส่วนของการป้องกันที่แท้จริงนะครับน้ำมูกจากการหายใจของผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นหรือฆ่าเชื้อในวันนี้นะครับก็จะทำต่อเนื่องไปนะครับก็จะมีในส่วนของโรค